คุณแบมบ้าง หนูเป็นอะไรนะจ๊ะลมพิษ
เวลาลงน้ำอ่ะแล้วขึ้นมาจะผื่นเต็มเลย
น้ำทะเล
ทุกน้ำ
ทุกน้ำหมายถึงว่าโดนน้ำ อาบน้ำก็เป็น
ไม่เป็นอาบน้ำไม่เป็น
แล้วลงน้ำนี่หมายถึงยังไงลงไปว่ายน้ำ
ลง
ในสระ
อา อาเรียนว่ายน้ำก็ไปเล่นน้ำกับอา
อ่า
แล้ว
ฮะ
ก็ขึ้นเต็ม
ขึ้นมาเป็นผื่นเลย
เป็นผื่น
ตอนนั้นเป็นมานานหรือยังครับ
เป็น3 ปีเป็นตอนป.6อ่ะ
ใกล้ๆเป็นตอนป.6 ตอนนี้อยู่ป
ม.3
ม.3 ตอนป.6 เป็นลงน้ำปุ๊บก็เป็นผื่นเลย
เป็นผื่น
ลงน้ำทะเลเป็นไหม
เป็น
ก็เป็น สระ
ทุก
ในสระก็เป็น มันจะขึ้นยังไงตามตรงไหนครับ
ขึ้นทุกส่วนอ่ะ
ทั้งตัวเลย แล้วทำยังไงฮะไปหาหมอไหมครับ
ไปหาหมอหมอบอกเป็นลมพิษบอกว่า แล้วลงน้ำเป็นเฉพาะลงน้ำกับเจออากาศเย็นๆ
อ๋อจะเป็นตอนเฉพาะลงน้ำกับเจออากาศเย็นๆแล้วอาบน้ำไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็นเป็นปกติ
เออ แล้วจะเป็น ฝี ขึ้นตรงไหนครับ
ขึ้นขาขึ้นขาแล้วก็แขน
อ๋อพอเป็นผื่นเสร็จเป็นฝีอีก
เป็นฝีนี่เป็นตอนปี55
ปี55ก็คือปีนี้
ต้นปี
เมื่อต้นปี มันเกิดจากอะไรทราบไหมครับ
ไม่รู้มันขึ้นตุ่มแล้วก็ ขึ้น ตุ่มแล้วก็เป็นหัว
หมายถึงว่าหลังจากโดนน้ำ หรือว่าอาการไม่เกี่ยวกันละ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกันละ
คือน้องเขาจะเป็นแบบเป็นฝีขึ้นมา หลังจากที่โดนน้ำค่ะ หลังจากที่ลงไปแช่น้ำนานๆ
ไม่เกี่ยวกับไอ้ผื่นนะ
ผื่นก็เป็นฝีก็เป็นค่ะ
อ๋อทั้งผื่นก็เป็นแล้วหลังตอนหลังเนี่ยลามมาเป็นฝี
ค่ะ ค่ะหัวโตๆแล้วก็พาเขาไปหา
สักขนาดไหนฮะ พอเห็นทำมือใหญ่ขนาดนี้ผม
ใหญ่ค่ะใหญ่มันจะแข็งเป็น
ลูกปิงปองเลยเหรอ
ไม่ใหญ่ขนาดนั้นค่ะ
ลูกชิ้น
ได้ค่ะลูกชิ้น
โอ้โห
แล้วเสร็จแล้วก็พาไปหาคุณหมอค่ะคุณหมอเขาบอกว่าเขาอ่ะเป็น คล้ายๆกับภูมิแพ้แล้วก็รากฟันไม่แข็งแรง
อะไรนะฮะ
รากฟันไม่แข็งแรง
รากฟันไม่แข็งแรง
ค่ะ
เกี่ยวกันยังไงเดี๋ยว
ไม่ทราบอะค่ะแต่เขามีประวัติแล้วกลับมาบ้านเป็นเยอะค่ะเป็นบางครั้งเป็น 4-5 ตุ่มขึ้น แล้วไปหาหมอครั้งหนึ่งก็แพงมากก็เลยเอาเข็มจี้ไฟแล้วก็ทิ่มเขาให้เองเลยทิ่มเขาเอาหนองออกเนี่ยค่ะ
พอทิ่มไป
ทิ่มเองค่ะแล้ว
แล้วบีบออก
บีบหนองออก
เป็นหนอง
ค่ะเป็นหนอง
ขุ่นๆเลยเหรอฮะ
ค่ะแล้วก็เอายาแก้อักเสบแถวแถวบ้านอ่ะโรยใส่ แล้วมันก็จะเป็นไตแข็งๆอยู่เนี้ยค่ะตามขาเขาเนี่ยจะ
ก็แสดงว่ายังมีแผลเป็นไตอยู่
ตอนนี้ไม่เป็นแล้วค่ะแต่ก่อนเป็นตอนทานบิมเดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้วค่ะไตก็หายไปด้วยอย่างเงี้ย
ก่อนหน้านี้เป็น อาจารย์จะสันนิษฐานว่าเป็นอะไรดีครับ
คือ ก็คงจะ ขึ้นต้นก็แพ้นะคะ
ค่ะ
อืม
อาจจะแพ้สารเคมีในสระว่ายน้ำ
ครับ
หรือสารบางอย่างในน้ำทะเลอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นเหมือนกับแพ้ทั่วไป นะคะแต่ทีนี้เวลาแพ้แล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดการติดเชื้อก็ได้มันมีคันหนูเกาไหมคะ
อืม
ฮะ
มีเกา
การ เกาแล้วเกาแล้วมันอาจจะติดเชื้อก็ได้พอติดเชื้อมันก็ขึ้นมาเป็นฝีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาไปเล่นสงกรานต์ก็ขึ้นนะคะ
เล่นสงกรานต์ก็ขึ้น
น้ำที่แบบว่าถ้าเขาแช่ประมาณสักชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ยผิวหนังเขาจะขึ้นเป็นผื่นแบบแผ่นโตๆเต็ม
คือถ้าตัวเปียกน้ำนาน
ค่ะจะขึ้นเลย
ค่ะ
เอาน้ำมาทดสอบตอนนี้ได้ไหม
<laughs> ตอนนี้หายแล้วค่ะ
ก็คงจะเป็นภูมิแพ้ชนิดหนึ่งอะนะคะภูมิแพ้ชนิดหนึ่งแล้วก็ผิวเขาอาจจะไวคือติดเชื้อได้ง่ายอะ
โอ้ แพ้น้ำใช่ไหมอาจารย์
นะคะ ค่ะมันคงไม่ใช่แพ้น้ำเพราะเขาอาบน้ำแล้วไม่เป็นนี่คะ
ค่ะมีอย่าง
แต่มันอาจจะแพ้น้ำสกปรกน้ำที่มันมีสารอะไรบางอย่างค่ะ
อืม สารเคมีอะไรบางอย่าง
อย่างเวลาเล่นสงกรานต์อย่างเงี้ยนะคะน้ำอะไรมันก็เอามาสาดกันหมดใช่ไหมฮะ
ค่ะ อาการจะหนักมากค่ะอาจารย์อันแบบถ้าเขาถูกน้ำอยู่ในสระน้ำไปเล่นสงกรานต์มากๆเขารู้เขาจะเวียนหัวเขาจะยืนไม่ได้เขาจะล้มลง แล้วผื่นจะขึ้น
อ๋อมีอาการเวียนหัวด้วย
ค่ะ ครั้งหนึ่งเคยไปสระน้ำด้วยกันตอน8 โมงเช้าเขาลงไปได้ประมาณสัก30 นาทีเขาขึ้นมาเขาล้มเลยค่ะเขาล้มลงไปเลย
ก็คืออยู่ในน้ำนานก็จะมีผื่นขึ้นรวมทั้งเวียนศีรษะ
ค่ะแล้วก็
หน้ามืด
ประคองตัวไม่อยู่คือเดินเป๋ๆอย่างเงี้ยค่ะไม่ทราบเพราะอะไร
อาจจะเป็นอาการแพ้ที่ค่อนข้างรุนแรงอะนะคะอันนี้ต้องให้หมอเป็นผู้วินิจฉัยอะนะคะ
รุนแรง อืม มีเคยพาไปหาไหมฮะ
หมออาจ
ตลอดเลยค่ะ
แล้วคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรลูก
<laughs> เป็นภูมิแพ้
เป็นภูมิแพ้ แล้วยังไงฮะ
ก็
ห้ามเล่นน้ำ
เป็นความทุกข์ทรมานเพราะชอบลงน้ำมาก
อืม
แล้วเวลาไปเล่นสงกรานต์หรือไปโดนน้ำอะไรเงี้ยเขาจะเป็น
ผิวหนังไม่สวยนี่จบเลยนะ
เพื่อนกันเหรอ
เออเพื่อนล้ออีกต่างหากแล้วตัวเองก็ชอบด้วยว่ายน้ำแล้วใครแนะนำอะครับว่าเออ
ชอบค่ะ
คือกินยาก็ไม่หาย
ค่ะ
คุณหมอได้แต่ห้ามบอกห้ามเล่นน้ำ
ค่ะห้ามเขาถูกน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ห้ามไปโดนน้ำเลย
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็งงๆกับหมอบอกว่าเป็นรากฟันไม่แข็งแรง
อ่ามีรากฟันไม่แข็งแรงอีก
พี่สาวก็งงๆพี่สาววันนั้นก็นั่งคุยกันพี่สาวก็เลยบอกว่าลองให้เขาทานbimดู
ไม่ไม่มีไอ้รากฟันนี่มีปวดฟันอะไรไหมฮะ
แล้ว
เออก็ไม่ งงเหมือนกันฮะ ผมก็ไม่ใช่หมอเนี่ยอาจารย์ตอบได้ไหมฮะ
คือยังสงสัยอยู่ว่าฟังถูกไหม
อ๋อฟังผิดหรือเปล่า
ถูกฟังถูก
ยืนยันเลยว่ารากฟันไม่แข็งแรงนะ
หมอได้ตรวจฟันไหมคะ
ก็ไม่ตรวจเขา
เจาะเลือด
ตรวจเจาะเลือดไป
เจาะเลือด
อ๋อเจาะเลือดไป
เจาะเลือดแล้วมันบอกได้หรือเปล่าคะคุณหมอ ต้องถามคุณหมออีกทีหนึ่ง ฟังผิด
ฟัง ฟังฟังผิดนะเออไม่น่าเกี่ยวกัน
น่าก็กำลังคิดเหมือนกันว่าฟังผิดมันน่าจะ อาจจะเป็นศัพท์อื่นเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาบอกนะฮะแล้วก็เราอาจจะได้ฟังผิดซึ่งจริงๆแล้วมันไม่น่าจะเกี่ยวกันแต่ภูมิแพ้เนี่ยคงเป็นแน่ๆแล้วก็
ไม่ทราบว่า
อืม
ผิวเขาอาจจะไวต่อการติดเชื้อนะฮะ
ค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้น
อ๋อแต่
สีเขียว
แล้วก็มาลองทานดู
ค่ะตอนแรกก็คุยกันว่าเอ๊ะเขายังเด็กอยู่จะทานได้ไหมอะไรอย่างนี้พี่สาวก็เลยบอกว่า
ครับ
ลองดูเพราะว่าเขารักษาได้ทุกอย่างก็ลองปรับ
อืม
<laughs> อ่ะเขาบอกว่าปรับอะไรข้างในของเขาค่ะ
สมดุล ปรับสมภูมิคุ้มกันให้สมดุลนั่นเองอ่ะทดลองทานยังไงครับ
ใช่ค่ะ
กินเช้าสองเย็นสอง
เช้าสองก่อนอาหารแล้วก็เย็น2 เม็ด
ก่อนนอน
ก่อนนอนแล้วทานไปเท่าไหร่รู้สึกว่า
10 กว่าวันอะแล้ว
10 กว่าวัน
ฝีที่เคยขึ้นอะก็ไม่ขึ้นปกติขึ้นติดติดกันแล้วก็ไม่ขึ้นแล้วก็
ไม่ที่มันจะขึ้นก็ต่อเมื่อไปโดนน้ำ หรือว่าอยู่ดีๆก็ขึ้นละคัน
อยู่ดีๆก็ขึ้นนะ
ช่วงหลังๆขึ้นฝีเองค่ะขึ้นตามขาขึ้น
อ๋ออยู่ดีๆตอนหลังเนี่ยไม่ต้องโดนน้ำก็ขึ้น
ค่ะขึ้น
โอ้
ถ้าโดนน้ำจะเพิ่มเป็นผื่นลมพิษนะคะหมอเพิ่ม
คือถ้าโดนน้ำจะทั้งเป็นผื่นด้วยฝีด้วย
ค่ะ
ไปว่ายน้ำทุกวันก็ไม่ขึ้นแล้วจ้ะ
happy
เออเดี๋ยวอ่ะ ทานไป10 กว่าวัน รอยฝีเป็นยังไงคะ
ที่เป็นไต
ใกล้ๆลงใกล้
ที่เป็นไตก็ยุบลงไปตอนแรกเป็นวงขาวๆดำๆแล้ว
ๆอืม
ก็ยุบจางแล้วนี่
อืม อืม อืม
ที่เป็นนูนๆก็หายไปแล้ว
พี่เจนนูนๆก็หาย แล้วระหว่างนั้นมีเล่นน้ำว่ายน้ำอะไรไหม
ไปว่ายน้ำกับอาทุกวัน
ก็ยังไปว่ายอยู่ในช่วงนั้น
ก็พอทาน BIM ได้สัก อาทิตย์สองอาทิตย์นะคะเขาก็ขอตามไปลองดูอยากลองดู
ครับ อืม
พอลงไปแล้ว น่าจะสักประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ถึงจะเริ่มมีอาการ คันแล้วเสร็จแล้วก็ ขึ้นแล้วก็ยังทาน
อืม
BIM ต่อไปตอนนี้ก็ลงได้ตลอดไม่คัน
อืม อ๋อคือช่วงแรก10 กว่าวันเนี่ย
ค่ะ
หลังจากทาน
ลงนานกว่า30 นาทีไม่ได้
BIM ไปแล้ว พอลงไปก็ยังมีอาการอยู่บ้าง
ค่ะแต่ว่านานจะเล่นได้นานกว่า
คือยืดระยะนานขึ้น
ค่ะ
อ่าฮะเสร็จแล้ว
ตอนนี้เล่นได้
ยังทานต่อเนื่อง
ค่ะ
ทุกวันนี้แช่นานสุดกี่ชั่วโมง
3-4 ชั่วโมงอะ
หนูเป็นหลานอาจริงๆลูก ชอบทำอะไรซ้ำๆนานๆเนี่ยฮะ มันอันตรายนะ
ชอบ ว่ายน้ำอยากดำน้ำอยากอะไรอย่างเงี้ยชอบ
เออเออแต่มันนานไปนิดนึงนะจ๊ะลูกมันเดี๋ยวฝีมันจะหายเนื้อมันจะเปื่อยแทน นะทุกวันนี้ก็คือเช้าสองเย็นสอง
เย็นสอง
อาจารย์ตอบได้ไหมครับว่ามันหายไปได้ยังไงครับ
ฝีที่หาย ผมคิดว่าฝีนี่เริ่มจากการติดเชื้อ
อืม
ค่อนข้างจะชัดนะฮะก็อาจจะเป็นเกาแล้วก็มีเชื้อติด
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ สีเขียวแคปซูลของเราเนี่ยมันจัดการกับเชื้อได้ฉมังมากๆโดยการเพิ่มขึ้นของไอ้ TH1 กับ TH17 นะครับทีนี้ในส่วนของแคปซูลเนี่ยมันก็มีการเพิ่ม Treg ซึ่งจะควบคุมอาการภูมิแพ้นะแพ้ภูมิตัวเองซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจาก
ครับ
TH2 ตัวนี้มันจะโดนกดจาก Treg ด้วย
ครับ
ผมเข้าใจว่าตอนระยะหลังเนี่ยพอกินไป4แคปซูลไประยะหนึ่ง ไอ้มันการปรับของ TH cell เนี่ยมัน balance แล้ว ครับ
ครับ
มันก็จะควบคุม TH2 ไม่ให้มันเยอะอ๋อครับก็อย่าเพิ่งลดนะท่านลดไม่ได้ก็อย่าเพิ่งลดพอลดแล้วเป็นยังไง
พอลดแล้วฝีขึ้น
ลดแล้วฝีขึ้น
ตอนแรกคิดว่าวันละ4 เม็ดมัน อันนี้ก็ได้ ตอนแรกคิดว่าวันละ4 เม็ดมันเยอะไปสำหรับเขาอย่างนี้ก็เลยให้เขาลดเหลือวันละ2 เม็ด แล้วเสร็จแล้วฝีขึ้น
พอลดปุ๊บขึ้นเลย
แล้วพี่สาวก็มาโวยวายว่าลดทำไมเขายังปรับอยู่เลยจะรีบลดไปไหนอะไรเงี้ยก็เลยทานเท่าเดิม
อืม
ครับแล้ว 4แคปซูลทานมานานเท่า
ตอนนี้ก็ไม่เป็น
นานแค่ไหนแล้วครับ
ไหร่แล้ว
2 เดือน3 เดือนมั้ย2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่า กำลังจะถามอาจารย์ว่าต้องทานอย่างนี้ต่อไป
ไม่รู้อ่ะ <laughs> ว่า คือจริงๆแล้วมันน่าถ้ามันหายมันน่าจะหายไปเลยนะ
คืออันนี้มันเป็นเรื่องของกลไกร่างกายที่
ครับ
มันสลับซับซ้อนนะฮะอาจารย์
ครับ คือแคปซูลของเรามันทำให้เม็ดเลือดขาวมันจัดการกับสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้น
ครับ
แต่กรณีที่มันจัดการแล้วมันก็น่าจัดการไปเลย
แต่อันนี้ผมว่ายังไม่หมด
แต่มัน แล้วมันไปสิงสู่อยู่ตรงนั้นได้ยังไง
เขาเป็นตั้งแต่เกิดนะคะเป็นตั้งแต่เขาเล็กๆหาพวกฝีพวกอะไรเขาจะขึ้น
อ๋อเป็นตั้งแต่เกิดครับ อาจจะความผิดปกติของยีน
มี คนในครอบครัวเป็นไหมฮะมีใครเป็นอีกไหมฮะ
ครับ ถ้าเป็นเช่นนั้น
บ้านเขารู้สึกมีเขาคนเดียวมั้งคะพ่อเขาเสียแล้วพ่อเขาเป็นความดันสูงเหมือนเขาเป็นพี่ชายฝน
ครับ
เป็นความดันสูงแล้วเส้นเลือดเขา
แตก
เสียแล้วรู้สึกมีเขาคนเดียวที่เป็นลูกเขาเป็นอยู่คนเดียวเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ใน
ไม่มีญาติพี่น้องไม่มีใครมีอาการคล้ายๆอ่ย่างนี้
ฝั งฝนไม่เป็นค่ะฝั่งนี้ไม่เป็น
เออ
เชื่อว่ามันคงจะเป็นอาการแพ้ภูมิตัวเองอาการหนึ่งนะครับแต่ว่า
อืม
บรรพบุรุษอาจจะไม่ออกแสดงออกมาอย่างนี้แต่มาเจอตัวเองซึ่งเป็นนักดำน้ำนักเก่าด้วยมันก็เลยขึ้นลักษณะ
ครับ อืม ก็อาจจะเป็นได้แต่รู้แต่เนิ่นๆดีกว่า
ครับก็คือ
ก็คือพอทานแล้วไม่มีอะไรที่ผิดปกติเลย
ครับ
สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ
ค่ะ เขา ไม่ปวดหัวไม่เวียนหัวไม่อะไรดีกว่าเดิมค่ะเขาดีกว่าเดิม
โอ้ก็ดีแล้วฮะ งั้นก็ทานต่อไปเถอะครับไม่ต้องไปคิดแล้วครับว่าจะต้องไปทานอีกนานแค่ไหนนะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับคุณฝนเนี่ยคุณแบมหลานสาวและคุณอานนะครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ